สวัสดีครับช่างเต๋าหน้าไม้ยิงปลานะครับ มาส่งงานอีกหนึ่งลำนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ปืนศูนย์นะครับกำคอนะครับ ท้ายตัวนี้เป็นท้ายไม้พยุงนะครับ มันเป็นไม้พยุงยืนต้นตายนะครับ ที่เขาเรียกกันว่าไม้พยุงตายพายนะครับ ตัวนี้ประกบกันเข้ากับรางสาทรนะครับ ตัวพานท้ายก็จะ มี ออกโทนสี เทาๆขาวๆนะครับ แล้วก็มีสีส้มนะครับ ตัว เนื้อไม้นะครับ ก็สันนิษฐานว่านะครับ ก็คือตอนที่มันเจริญเติบโตแรกๆนะครับ ตรงนี้นะครับ มันอาจจะเป็นพยุงส้มนะครับ พอมันยืนต้นตายนะครับ ทำให้บริเวณนี้นะครับ เป็นสีขาวนะครับ ไม้ตรงนี้มันเป็นแก่นนะครับ ก็คือแก่นล้วนเลย ไม่ใช่กระพี้นะครับ เห็นขาวๆอย่างนี้ไม่ใช่กระพี้นะครับ มันคือไม้พยุงตายพายนะครับ สีมันก็จะเป็นขาวๆซีดๆแบบนี้นะครับ แต่แข็งนะครับ เป็นแก่นนะครับ เนื้อไม้ตรงนี้แข็งนะครับ ก็ตัวนี้ก็บวกแกะลาย checker เข้าไปอีกนะครับ แก่นตรงนี้นะครับ มันก็จะวิ่งนะครับ วิ่งผ่านตรงนู้นไปนะครับ มันก็จะ มีส้มๆขาวๆนะครับ ปนๆกันไปนะครับ ก็ตัวนี้ก็ปิดท้ายด้วยไม้พยุงดำนะครับ พยุงตับควายนะครับ อันนี้ก็คั่นด้วยชิงชันนะครับ แล้วก็เป็นแผ่นคอมโพสิตนะครับ แล้วก็ปิดท้ายสแตนเลสนะครับ บริเวณนี้นะครับ ศูนย์หลังนะครับ ศูนย์หลังก็ปิดด้วย ไม้ กระพี้เขาควายนะครับ ที่เห็นเป็นลายๆนะครับ ชั้นๆนี่นะครับ ไม้กระพี้เขาควายนะครับ ศูนย์หน้านะครับ ไฟเบอร์ออปติก3มิลนะครับ สแตนเลสปั่นเงาทุกจุดเหมือนเดิมนะครับ ไกระฆังนะครับ ตัวนี้ ปีกเป็นปีก 55 นะครับ งาน CNC สามารถยกเชือกข้ามได้นะครับ ข้ามร่องได้เหมือนเดิมนะครับ ศูนย์หน้านะครับไฟเบอร์ออปติก3มิลนะครับ ปั่นเงาสแตนเลสให้หมดทุกจุดนะครับ ตัวนี้ชัก70นะครับ ทิ้งปลาย50นะครับ ปลาย50ชัก70นะครับ จากหน้าไกมาถึงโคนปีกบริเวณนี้นะครับ50ทิ้งปลายไม่ใช่ อันนี้70นะครับ ชัก70จากนี่มานี่นะครับ70นะครับ แล้วก็ทิ้งปลายจากตรงนี้นะครับ50นะครับ บริเวณนี้ไม่ได้วัดนะครับ อันนี้ก็คือถ้าสมมุติว่าวัดจากนี้ไปนะครับ ไปทางนี้นะครับ ก็จะเป็น75นะครับ ทิ้งปลายจากตรงนี้นะครับ จากบริเวณนี้มาทางนี้นะครับ50นะครับ ใส่ยางเยอะๆเลยนะครับ50ก็ไม่น่าจะข้ามแล้วนะครับ หมายถึงยางนะครับ ไม่น่าจะข้ามแล้วนะครับ ทิ้งปลาย45มีโอกาสข้ามได้อยู่นะครับ ล็อกออโต้นะครับ ทำเองนะครับ ตัวนี้ผมทำเอง เดี๋ยวผมพลิกอีกด้านหนึ่งให้ดูนะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ ตรงนี้ก็จะมีตาเยอะอยู่นะครับ ผมหาบริเวณที่มันมีตามาให้นะใส่เข้าไปนะครับ นี่ก็1ตานะครับ2นะครับ อันนี้ก็อีกนะครับ3เฉพาะฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็3ละ อันนี้ก็4ละ นี่นะครับ แก่นพยุงนะครับ มันเป็นแก่นพยุงตายพายนะครับ แกะลายนะครับ แกะลาย checker นะครับ สองข้างนะครับ เบอร์3นะครับ ผมใช้มีดเบอร์3นะครับ ในการแกะ องศาที่ใช้ก็40นะครับ40องศานะครับ ก็จะเป็นส้มๆนะครับ ส้มๆ แล้วก็เป็นเทาๆ แล้วก็มาออกโทนขาวๆนะครับ แข็งนะครับ แข็งนะครับ เพราะว่ามันเป็นไม้เนื้อแข็งเนาะ อันนี้มันเป็นแก่นมันนะครับ ไม่ใช่กระพี้นะครับ ก็ภาพโดยรวมนะครับ นี่นะครับ วิดีโออาจจะ ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมใช้มือถือนะครับ ถือถ่ายไปนะครับ ไม่มีการสั่นนะครับ ก็ อยากให้เห็นชิ้นงานนะครับซะส่วนใหญ่นะครับ ไม่ได้แบบ ทำให้มัน ถ่ายทำเหมือนมืออาชีพอะไรอย่างนี้นะครับ คือเราไม่ใช่มืออาชีพตรงนั้นนะครับ ก็คือถ่ายให้เห็นชิ้นงานนะครับ เอกลักษณ์ของท้ายนี้ก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ ก็ตัด ให้มันได้บริเวณท้ายพอดีนะครับ ตัดตรงแก่นสีส้มนะครับ ให้มันอยู่บริเวณนี้พอดีนะครับ แล้วตรงนี้ก็ เดี๋ยวดูข้างใต้นะครับ ข้างใต้นะครับ แก่นมันก็จะวิ่งมาแบบนี้นะครับ บางทีอาจจะมีขาวๆอย่างนี้นะครับ ไอ้ตรงสแตนเลสคือไม่ได้เช็ดออกนะครับ ผมรีบนะครับ ปัดเงาเสร็จประกอบเสร็จเมื่อกี้ เช็ดออกมันก็เงานะครับ เดี๋ยวผมจะเช็ดให้ดูนะ มัน นี่เดี๋ยวเสื้อเช็ดเลยนะครับ นี่มันก็เงานะครับ เงาแล้วนะครับ ลักษณะสรีระทุกสัดส่วนนะครับ มันก็จะมี ที่ ตรงที่มันใหญ่ที่มันเล็กนะครับ ส่วนเว้าส่วนโค้งมีนะครับ ไม่ใช่แบบ เราทื่อๆตรงๆนะครับ ของผมมีส่วนเว้าส่วนโค้งทุกตัวนะครับ ปืน สรีระปืนต้องมีนะครับ เหมือนคนนะครับ เหมือนคนนะครับ ถ้าไม่มี ส่วนทรงองค์เอวนะครับ มันก็ไม่น่าดูนะครับ ปืนศูนย์นะครับลำนี้นะครับ ปืนศูนย์นะครับ ตัวนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 12,000 นะครับ 12,000 นะครับ ไม้ พยุงนะครับ ก็ มาให้ชมนะครับ มีงานอัปเดตมาเรื่อยๆ ผมก็จะอัพให้ชมเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ยังไม่เปิดรับคิวนะครับ คิวยังเต็มอยู่ ผมก็ไล่เคลียร์ของเดิมอยู่นะครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ ไล่คิวออกเยอะๆก็ จะ กลับมารับคิวเหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้ก็ปิดรับชั่วคราวไปก่อนนะครับ ช่างเต๋าหน้าไม้ยิงปลาลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ